ผลงานก็ทำได้ในขั้นที่พอใจของแฟนๆเลยแหละครับ เกมเริ่มเจ้าทีมบุกจากขวาไปซ้ายได้บอมก่อนแล้วครับ ธีรทรตักตักย้อยๆมาให้จันสั้นเปลี่ยนบางเกินไปครับโอ้โหขึ้นถึง
บอลโค้งจากธีราทรมาที่เสาไกลครับแจนสันฟ้องว่าโดนเหนียวแล้วอืม ก็
ทั้งคู่
เป็นเป็นฝั่งบุรีรัมย์โมงออกนะเป็นแจนสันนั่นแหละครับ <laughs> โอ้ยังโดนประกบ ติดไว้นะครับยังลงไปช่วยมงสกัดได้นะครับบาสเวช
สุชาวเปิดมาเปิดมาได้โขกแล้วโอ้โหตูนเยสโอ้โห
โอ้โห คนเดียวโล่งๆครับ
อานนท์ทั้งสรันว่าจุดไหน
อ๋อใช่ครับ
อ๋อจริงๆด้วย โอ้โห
ถ้าเข้าไปเนี่ยจะเป็นลูกปัญหาเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหอันเนสตูเนส แล้วถ้าผู้ตัดสินเห็นนี่ให้เป็นใบเหลืองได้เลยนะครับ
ครับ
โอ้โหเจตนาจะใช้แขนในการช่วยทำประตู
ที่ครับบรรจงแล้วบรรจงโค้งมาจันเส้นดุเบียหน่อยมาทางของโกซูกี้
โอ้โหเข้ากรอบแต่ว่าอดิศักดิ์ดวงศรีครับ โอ้โหสาเก็บจังหวะสองได้ครับ โอ้สกัดมาโดยอีจุนกีนะครับเข้าทางปืนโกซูกีครับ ชงกันเองเลยครับนักเตะเกาหลี โอ้โหแต่ยิงลูกนี้นี่อดิศักดิ์เหมือนอ่านรออยู่แล้วด้วยนะครับแล้วโกซูกีพยายามบังคับบอล
ดวลกับสลันรอสุเชามาแต่เลือกข้างในเลือกให้จันเส้นโขกไปติดแล้วมาเชนหน้า
โอ้โหบล็อกลูกนี้แล้วบอล นี่ครับตัก early cross เข้ากรอบเขตโทษมาเลยนะครับ เกือบจะมีโชคเหมือนกันครับเมื่อบอลกระดอน มาเข้าทางมาเชน่าแล้วนะครับแต่ว่าวุฒิศักดิ์ก็ยังตามแก้ตัวได้ครับจังหวะแรกนี่
ถึงมาชนะยังได้ครับมาให้สุเชาถึงมาชนะอานาวินเปิดไปติด อาธงขึ้นอย่างนี้ ธงขึ้นว่าแฮนด์แล้วครับโอ้โห
โอ้โห
ให้หนีจากผู้ช่วยเขาไปกดดันไม่ได้นะครับดูภาพช้าว่าว่ายังไงบ้าง ก็
โอ้โห ยกแขนขึ้นมาป้องจริงๆนะครับวุฒิศักดิ์ครับ
ครับ ดูมุมข้างหลัง
โอ้โห
คือเราไม่เห็นมุมข้างหน้าฝั่งนู้นไม่มีไม่เห็นนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ผู้ช่วยจะเห็นชัดเจนกว่าเราแล้วดาวินก็ยกฟ้องผู้ตัดสินก็ยกขึ้นมาผู้ช่วยยกขึ้นมาทันทีที่ดาวินหันมาพอดีนะครับหรือว่าสัญญาณมา
ครับ
เดตุนเยสหลอกไปคนละทาง
นิ่มๆเลยครับ เอาจนได้ครับประตูขึ้นนำของบุรีรัมย์ครับก่อนจะจบครึ่งแรกสิบนาที อันเดรสตูนเยสครับ ประตูที่สามของเขาใน ไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับ
ผมว่าเขา วันนี้ทางบอลดีมาตลอดนะครับวุฒิศักดิ์วงศ์สุข
ใช่ครับ
มาพลาดจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ดูสุดจุดโทษเลยครับ
มีพลาดแบบเจ้าตัวนี่ทรุดลงไปนั่งด้วยความเสียดายเลยนะครับไปเหมือน จะถือว่าเจตนา ปัดก็ไม่เชิงนะครับคือเหมือนกับสะดุ้งขึ้นมาเลยครับแล้วแขนยกโดนบอล โอ้แล้วตูนเยสนิ่งนะครับ ในการดวลกับ อดิศักดิ์ดวงศรี โยกหลอกหน้าเท้าด้วยครับให้หลงไปคนละทางครับฤดูกาลนี้นี่ทุกถ้วย ในประเทศนี่ยิงรวมกันไปแล้วเป็นประตูที่หกด้วยนะครับอันเดรสตูนเยส
ก็ปลด ล็อกได้ครับทางบุรีรัมย์นับหนึ่งนาทีสามสิบสี่นะครับ ให้ มาชนะข้างใน ข้างในปั่นเองปั่นตรงตัวชอบมาจักรพันธ์ตามไม่ทันครับ หายราวินเพิ่งจะมาสุดเชาขอซัดไกล
ยัง เปิดบอลจากริมเส้นเข้ามาไม่ผ่านด้วยแหละครับ ก็มีระยะให้ลองยิงไกลดูครับ ขวามีเติมมาที่อนาวินแต่ว่า เห็นช่องครับสุชาวเห็นประตูก็เลยลองใส่แต่ว่าติด สายก้อย
เจ้าจินหน้าใหม่มาเชน่าพลิกหลอกได้อาครับทีนี้เหลือว่าไปเองได้ซ้ายของดิโดมาเชน่ามาเจนเส้นไม่ทันโอ้โหแล้วยังทันอยู่จักรพันธ์ทันอนาวินอนาวินคืนจักรพันธ์ได้หายมาเจนเส้นโอ้โหไม่ได้ยิงอ่า
เลือกย้อนกลับไปขวาแต่ไปติดเท้า อิสวะดื้อๆแล้วมาเชน่าเข้าไปแย่งเข้าทางแจนสันโดซานโตสติดเซฟโขกทิ้งออกไปครับบุริศักดิ์โอ้โห อิสวะไปติดประมาทไปหน่อยเนี่ยเนี่ยครับ ไปทำเป็นเล่นไปครับ โอ้โห เลยทำให้ เพื่อนนี่ตั้งหลักไม่ได้นะครับอานนท์โดน มาเชน่าเข้ามาแทรกครับแต่ว่าจังหวะยิงของแจนสันนี่ยังไม่เฉียบขาด แต่ก็ยังได้เตะมุมครับบุรีรัมย์ ธีรทรเสาแรกมีตัวมงเช็ดแล้วมงต่อเรียบร้อยเลยครับสองต่อศูนย์ โอ้โหแล้วเป็นชิติพัฒน์แทนกลางครับที่ได้ลงมาเล่น แทนสุรีสุขาที่เจ็บออกไปนะครับ โอ้โหพังประตูที่สองในเกมนี้ให้บุรีรัมย์ได้ครับ แล้วเป็นลูกแรกในฤดูกาลนี้ของชิติพัฒน์ด้วย สองต่อศูนย์ครับโอ้โหมาได้ประตูเพิ่มใน ช่วงทดเวลาครับบุรีรัมย์ก่อนจบครึ่งแรก ได้ประตูเกมนี้นี่ มาจากลูกนิ่งล้วนๆเลยนะครับ ธีรทรปั่นเข้ามาแล้วมงเช็ดไปโดยโกซุกิครับโอ้โหหยุดไม่อยู่ครับเสาแรกเนี่ยคนมาตามประกบโกซุกิเป็นอานนท์นานอกซึ่งเล็กกว่าเยอะนะครับโกนี่โขก เช็ดไปได้ตามแผนเลยครับ แล้วก็มีชิติพัฒน์แทนกลางรออยู่ครับ โอ้โห โหม่งลูกนี้นี่เช็ดใต้คานซะด้วยครับแสกหน้าอดิศักดิ์ดวงศรีนะครับวุฒิศักดิ์ก็เบียดไม่เข้าครับก่อนจะถึงเสียงนกหวีดยาวเพื่อจะลุ้นเอา สามศูนย์ โค้งลูกนี้ข้ามคานไปโอ้โหได้เทคเด่งๆครับลูกนี้ตูนเยส การประกบตัวของ ที โอ ที ในกรอบเขตโทษ ดู ยังหลวมๆครับ เหมือนกลายไปยืนตั้งโซนกัน รอบๆปากประตูซะมากกว่านะครับตัววงนอกอย่างตูนเยสนี่ไม่มีใครขึ้นเบียดเลยแต่ว่า วงโด่งไปเองครับ แต่จบครึ่งแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ มาได้ตามเป้าเหมือนกันนะครับ ออกสตาร์ท ขึ้นนำ ที โอ ที ไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับจากจุดโทษของอันเดรสตูนเยสนาทีสามสิบห้าแล้วก็ชิติพัฒน์แทนกลางครับ หัวตารางการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ครับ ส่วน ที โอ ที ครับ อยู่อันดับสุดท้ายของตารางเลยนะครับ ท่อนไหลมาอนาวินจูจีนโล่งๆข้ามคานครับโอ้โห กดไม่ลงเองครับอนาวินโอกาสจะทำประตูที่สามให้บุรีรัมย์ ได้ วางเท้า กดเน้นๆครับรออยู่คนเดียวไม่มีใครเลยนะครับ โล่งๆไม่มีใครขวางทางแล้วโอ้โหแต่ว่าไปใส่แรงครับแล้วบอล เหิน ระยะแค่ประมาณสิบหลาเท่านั้นครับอนาวินจูจีน โอ้น่าจะยิงได้ดีกว่านี้นะครับฤดูกาลนี้เพิ่งทำไปแค่ ประตูเดียวในลีกเท่านั้นเองครับอนาวิน ตัวต่อตัวเจอสรันเปิดผ่านมาได้แล้วเทคหนึ่งหนึ่งชนคานไม่มีตัวซ้ำครับโอ้โหเจนสันโดซานโตส ดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ โอ้ดูจักรพันธ์ครับจังหวะ แก้บอลแรกสวยมากนะครับไม่ออกด้วย แล้วโยก หนีสรันครับแต่ถึงเส้นหลังมองหาเจนสันโดซานโตสเลยครับเทคเน่งๆเลยครับโอ้โหแต่สูงไปนิดเดียว ถ้าต่ำลงมาอีกหน่อยนี่หมดสิทธิ์แล้วครับอดิศักดิ์ดวงศรีบินไปคนละทางแล้ว ยังต้อง ปฐมพยาบาลอยู่นะครับเอาแต่เปิดมาลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับแจนสันโดซานโตส โขกแล้วลุ้นตามนี่ตอนแรกนึกว่าอดิศักดิ์จะปัดออกไปแล้วแต่ว่า ปัดไม่อยู่ครับ บอลทะลักปลิ้นเข้าประตูไปอีก โอ้โหสามศูนย์ครับบุรีรัมย์ เกมนี้นี่ เป็นของพวกเขาเต็มตัวแล้วครับ
คือบอลอย่างนี้แจนสันว่าขอให้มาเถอะนะครับ แต่บนพื้นบอลกลางๆอย่ามาบ่อยนะ
จังหวะเปิดไปแล้วขึ้นเนี่ยโอ้โห ไม่ สามารถจะเบียดได้ครับ โมเมดบาซาเวชที่ตามประกบมาครับ ไม่ได้ขึ้นด้วยก็ ขวิดได้ มุมดีเลยครับทำให้อดิศักดิ์นี่ ปัดไม่ออกนะครับ
สุชาวเลือกเลือกที่เสาแรกให้เปลี่ยนทางแล้วโอ้โห
โอ้โห โอ้โหเปิดมาลูกนี้เสาแรกนะครับโกซุกีนี่มาตามนัดอีกแล้วครับ แล้วสะบัดบอล ตกพื้น อดิศักดิ์ดวงศรีได้แต่มองตามแล้วครับแต่ว่าบอลผ่านหน้าประตู ยังตั้งหลักไม่ได้บุรีรัมย์ก็โจมตีมาอีกครับธีรทรมาถึงโกซุกิ โกซุกิคราวนี้เลือกยอดแล้วจะฟาดเอ้ามีมีปัดจุดโทษครับโอ้โหแล้วก็ใบเหลือง เออมือไวครับลูกนี้กิติศักดิ์ศรีแว่น
คืนโกไหลต่ออนาวินทางขวามาแล้วเปิดเรียดเรียดถึงถึงโกซุกี มีเสียงนกหวีดว่าพุ่ง
แล้วมาโดนเหลืองที่สองจากพุ่งล้มครับโกซุกีเสร็จเลยครับอือ คือแต่งตัวรอแล้วครับจังหวะ ปาดเข้ากลางมาของอนาวิน คือทำตัวอ่อนรอมีปะทะจริงครับ
แต่เขาอยู่ด้านหลัง
แต่โกซุกีก็ ถูกมองว่าพยายามจะล้มก่อน มาเชน่าจะม้วน อ่านมาได้ครับ มาเชน่าลากตัดมาลุยลุยเอาแล้วหลุดดื้อๆเลยครับโอ้โห สี่ศูนย์ โอ้โหเลี้ยงทีเดียวแหวกหลุดทั้งแผงครับ โอ้โหเหลือสิบคนแต่ก็ยิงเพิ่มได้อยู่ดีครับบุรีรัมย์ แล้วอดิศักดิ์อาจจะงงครับเพื่อนหายไปไหนหมดโอ้โหเจอหลอกทีเดียวหลุดทั้งแผง โอ้เจมาโตมาเชน่าครับประตูที่สิบห้าในลีกฤดูกาลนี้ของเขา สี่แล้วครับ บุรีรัมย์เกมนี้ โอ้เดี๋ยวดูนะครับคือ เลี้ยงวนมาอยู่คนเดียวเลยครับตีวงมาแล้วสามคนของ ที โอ ที กระชากพรวดเดียวหลุดหมดเลยครับโอ้โห แล้วล่อเป้าเลย ดูครับ ก็เนี่ยครับมีล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ แต่ไม่มีใครเข้าแบบ ถึงตัวเลยนะครับแค่ยืนแล้วตั้งโซนกันไม่มีตัวเข้าครับโอ้โห ปล่อยให้ กระชากเข้ากรอบก็ไม่กล้าเกี่ยวแล้วครับ เลยยิงสวนตัวอดิศักดิ์เข้าไปครับ
มาเชน่าเลือกเลือกไปถึงกัปตันทีมอย่างสุชาวนุชนุ่ม
ปั่นโค้งๆแต่ว่าโค้งไม่พอครับลูกนี้
เพราะว่าเคลียร์แบบสเปซสปาครับกฤษณภพได้สัดไกลแล้วเนี่ยครับโอ้โหดีที่ลักเนี่ยทุบออกมาได้หาเพื่อนแล้ว มองหาตัวเติมเลือกเลือกตัวอย่างจันเส้น
โอ้โห
หัวไหลใช้หัวไหลโขก
ว้า
ออกมาที่จักรพันธ์บอมมาหมอเกี่ยวมาถึงอเดตูนเยส
โอ้โห ห้าศูนย์เลยครับ แล้ววันนี้ ยิงคนเดียวสองประตูซะด้วยครับอันเดรสตูนเยสที่เติมขึ้นมา โอ้โหสิบคนของบุรีรัมย์นี่มาได้ประตูเพิ่มสองลูกเลยนะครับหลังจากที่โกซุกิโดนไล่ออกไป
เหมือนจะมีคนที่เกี่ยวบอลไปให้ดูว่าใช่ชิติพัฒน์หรือไม่นะครับเกี่ยวให้กับเรตุนเยสที่ไปล็อกหลอกอดิศักดิ์อีกทอดหนึ่ง
ดูอีกทีครับ
ใช่
ใช่ด้วยครับแล้วสวยเลยนะครับจังหวะนี้ ดูครับเปิดจากด้านข้างจากจักรพันธ์ครับควายสกิดให้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับโอ้โหตูนเยส ฉีกมารับบอลพอดี นี่กับพวกกองหน้าเลยครับชิติพัฒน์สกิดไขว้หลังตูนเยสแตะหลบประตูครับโอ้โหนี่
นี่คู่เซนเตอร์
คู่เซนเตอร์ขึ้นมาเล่นอย่างนี้ ร้ายกาจจริงๆประตูที่เจ็ดในทุกรายการ ในประเทศของตูนเยสฤดูกาลนี้ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ชนะ ที โอ ที ไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับอันเดรสตูเยสทำสองประตูครับชิติพัฒน์ แผนกลางแจนสันโดซันโตสแล้วก็จิเบโตมาเชน่าอีกคนละประตูนะครับทำให้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ ตอนนี้ ยัง ต้องลุ้นนะครับว่าจะ เพียงพอต่อการแซงเป็นจ่าฝูงได้หรือไม่ครับสำหรับประตูได้เสียแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับพวกเขาก็จะต้องออกไปเยือนอาร์มี่นะครับ
สโมเบต เอฟ บี รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่
Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.